สวัสดีครับ ผมชื่อพลนะครับ เป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดนะครับ แล้วก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตของบริษัท เอ เอ ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองยื่นทำการกับตัวเองดูนะครับ เพื่อที่จะได้มาแชร์ขั้นตอนว่าคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ และไม่แข็งแรงเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะฮะ เมื่อเราเลือกแผนประกันที่เราต้องการแล้ว แล้วก็ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ เราต้องแถลงประวัติสุขภาพของเราทั้งหมดให้ถูกต้องและไม่ปกปิดนะครับ เพื่ออนาคตในการคุ้มครองตัวเราเอง หลังจากนั้นครับเมื่อผ่านไปไม่กี่วันนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพเนี่ยเช่นผมนะฮะ บริษัทจะส่งแจ้งรายงานแจ้งว่าให้เรานั้นไปขอหรือไปทำเอกสารเพิ่มเติมเพื่อที่จะมายื่นชี้แจงกับบริษัท เช่นผมนะครับก็จะโดนนะครับหนึ่งเลยนะครับตรวจสุขภาพโดยแพทย์แต่งตั้งนะครับส่วนนี้สอบถามตัวแทนได้นะครับว่าแพทย์แต่งตั้งนั้นมาจากที่ไหนบ้าง ในครั้งนี้นะผมก็ไปที่โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินนะครับแถวสะพานควายนั่นเอง และต้องทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจให้กับเรานั่นเองนะครับและค่าใช้จ่ายทั้งหมดตรงนี้บริษัท เอ เอ จ่ายให้กับเรานะครับเว้นแต่เรานั้นไปตรวจสุขภาพนอกจากโรงพยาบาลในเครือนั่นเองนะฮะและสองที่ผมโดนนั่นคือขอประวัติสุขภาพที่เรารักษาตัวนะหรือว่าเคยรักษาตัวมาก่อนนะครับของผมนี่ก็คือรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนั่นเองขอทางออนไลน์หรือไปที่โรงพยาบาลเองก็ได้นะครับหรือว่าจะแต่งตั้งให้กับตัวแทนไปขอให้กับแทนเราก็ได้เช่นกันนะฮะจะเรียกว่าการขอประวัติสุขภาพเพื่อการทำประกันนั่นเองระยะเวลาการรอคอยนะครับก็อยู่ประมาณ ห้าถึงสิบห้า วัน แล้วแต่โรงพยาบาลไปแล้วก็แล้วแต่เวลาการขนส่งของโรงพยาบาลด้วยนะฮะเมื่อได้เอกสารครบแล้วนะครับเราก็ส่งให้กับตัวแทนนะครับเพื่อที่จะให้ตัวแทนนั้นไปยื่นกับบริษัท เอ เอ ไปพิจารณาต่อไปนั่นเองโดยปกติแล้วนะคนที่เป็นโรคประจำตัวหรือว่ามีปัญหาด้านสุขภาพมาก่อนที่จะทำประกันเนี่ยจะเจอนะครับก็คือหนึ่งนะครับไม่สามารถทำประกันอะไรได้เลยนะครับสองนะครับไม่สามารถทำประกันสุขภาพได้แต่ยังสามารถที่จะทำประกันชีวิตได้อยู่นะฮะสามนะครับคือยกเว้นความคุ้มครองโรคที่เป็นอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับหรือว่าสี่นะครับเพิ่มเบี้ยชำระในการความคุ้มครองของเรานั่นเองนะครับสำหรับเคสผมนะครับไม่สามารถทำประกันสุขภาพได้นะครับแต่ว่าสามารถที่จะทำประกันชีวิตได้อยู่นะครับตอนนี้ผมก็ทำประกันอุบัติเหตุแล้วก็ทำประกันชีวิตควบการลงทุนอยู่มีทุนชีวิตรวมกันก็ประมาณล้านกว่าๆนะครับให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวในขณะที่เราจ่ายเงินแค่ไม่กี่บาทเองนะครับก็ได้เงินล้านมาแล้วนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าถึงประกันชีวิตคู่การลงทุนให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเราไม่จำเป็นต้องตายก็สามารถได้เงินใช้ในอนาคตได้เช่นกันนะฮะ